ครับ สวัสดีครับ ผม Sorayut Chasombat นะครับ อยากจะเล่าให้ฟัง ในเรื่องราว เรื่องของกิจกรรมต่างๆ ที่ผมได้ทำไปในช่วง สอง อาทิตย์นะครับ เรื่องแรกเนี่ยก็คือการเดินทางไปที่กรุงคารากัสที่เวเนซุเอลานะครับ เป็นการไปยื่นพระราชสารกับประธานาธิบดีมาดูโรนะครับ ไทยกับเวเนซุเอลาเป็นมิตรประเทศกันนะครับ ในอดีตก็เรื่องของระยะทาง เรื่องอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็อาจจะยังให้ ไม่สามารถที่จะรู้จักกันใกล้ชิด เท่าใดนักนะครับ แต่ความสัมพันธ์เนี่ยดีนะครับ การเดินทางไปเนี่ยทำให้ผมได้มีโอกาสพบปะกับบุคคลต่างๆมากมายนะครับ ไปยื่นพระราชสารกับประธานาธิบดีมาดูโร ไปพบรัฐมนตรีต่างประเทศ ไปพบรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศ ไปพบรัฐมนตรีช่วยด้านเศรษฐกิจนะครับ ด้านพลังงาน ด้าน อุตสาหกรรมอื่นๆเยอะทีเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะนำข้อมูลตรงนี้นะครับมา เผยแพร่มา ที่จะทำให้ภาคเอกชนไทยสามารถ link up กับเวเนซุเอลาเวเนซุเอลาได้นะครับ การเดินทางก็ผมเดินทางตอนแรกเนี่ยผ่านแคนคูนเม็กซิโก เพราะว่าไม่มีบินตรงนะครับ ก็ไปค้างคืนที่แคนคูนแล้วก็บินเข้าไปโดยสายการบินของเวเนซุเอลา แต่ตอนขากลับเนี่ยบินโดยสายการบินโคป้า ซึ่งบินผ่านมาแล้วลงจอดที่ปานามา แล้วก็ต่อเครื่องมาที่เปรู นี่ก็เป็นวิธีการเข้าออก แล้วก็เรามีกงสุลกิตติมศักดิ์ที่เข้มแข็งมากคุณออสการ์ที่นั่นนะครับ ก็เบาใจได้ว่าเรื่องของประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่คนเวเนซุเอลา ผู้นำเวเนซุเอลา ภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยนะครับเขาก็จะสนใจเราก็จะพยายาม ดำเนินการทางการทูตต่อไปนะครับ หลังจากนั้นพอกลับมาแล้วเนี่ยผมก็ได้เดินทางไปที่ทางใต้ของเปรูนะครับ ไปดูเรื่องของการทำสัมปทานป่าไม้เป็น forest concession นะครับ คือได้รับคำเชิญมาจากคุณอีริกฟิชเชอร์ ที่เป็นประธานสมาคมการส่งออกของเปรู เขาเชิญผมไป ผมก็ไปแล้วก็ไปอยู่ใน cabin ในป่านะครับ ป่าลึกแล้วก็ ป่านี่ขนาดใหญ่นะป่าสัมปทานเนี่ย ห้าหมื่นเฮกแตร์ก็ตีซะว่า สามแสนไร่ใหญ่มากนะครับ กลางคืนเสียงสัตว์ร้องเสียงอะไรต่างๆนานาเราเป็นคนเมืองเราก็ไม่ค่อยรู้นะฮะบางครั้งก็จะมีเสียงแบบร้องแบบโหยหวน ก็ก็สำหรับคนที่ไม่เข้าใจก็อาจจะตื่นเต้นได้นะฮะก็ไปถามดูเอ๊ะเป็นเสียงอะไรเขาก็บอกเป็นเสียงลิงร้องตอนกลางคืนนะครับแต่ก็โหยหวนมากเพราะว่าผมไม่เคยได้ยินเสียงแบบนี้มาก่อนนะครับ มีเสือแจากัวด้วยนะครับพอออกมาจากป่าสัมปทานก็ไปดูนะฮะไปดูเรื่องของการทำเหมืองผิดกฎหมายนะฮะใช้คำพูดแบบนี้ก็ก็คงพอได้ เรื่องของการทำเหมืองทองที่มีคน รุกล้ำพื้นที่ พื้นที่ป่าเข้าไปเนี่ยดังนั้นเนี่ยทำให้ผมเห็นเลยว่า ป่าสัมปทานเนี่ย คือเราไว้วางใจได้มีกฎระเบียบที่ชัดเจน พอนอกนอกป่าสัมปทานเนี่ยที่เป็น พื้นที่สงวนเนี่ยก็มีคนเข้าไปเนี่ยเนี่ยตรงนี้เป็นโจทย์สำคัญของภาครัฐ ผมคิดว่าน่าจะเป็นภาครัฐของเกือบทุกประเทศที่จะต้องดูแลนะครับ ก็เป็นเรื่องที่จะต้องทำยังไงที่จะ regulate ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นเมืองใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้นมา การสร้างบ้านใหม่ ๆ เกิดขึ้นมา แต่ว่าเป็นเป็นสิ่งที่ เรียกว่าเป็น informal economy ก็แล้วกันนะครับ แล้วเมื่อวานเนี่ยผมก็ได้ไปดูท่าเรือ Chancay นะครับ เป็นท่าเรือน้ำลึก ที่เป็นการร่วมทุนระหว่างบริษัทจีนคอสโกกับบริษัทเหมืองแร่ของที่นี่นะครับ ของเปรูเนี่ยเขาทำท่าเรือเพื่อที่จะเชื่อมโยงระหว่าง ระหว่างลาตินอเมริกากับเอเชียนะครับ ตรงนี้จะทำให้การนำเข้าส่งออกของเราเนี่ยในอนาคตก็จะดีขึ้นนะครับท่าเรือนี้กำลังก่อสร้างอยู่อีกประมาณ สาม ปีนะครับ สาม ปีน่าจะเสร็จก็จะเป็นสิ่งเรียกว่าเป็น flagship investment ของเปรูในยุคนี้ทีเดียว เพื่อจะจะสร้างนะครับ connectivity กับเอเชียนะครับ ตรงนี้เรียกว่า ช่วงนี้ผมก็ ดูในเรื่องของเศรษฐกิจเยอะนะครับ แล้วก็ อาจจะเป็นไปได้ว่าอาทิตย์หน้าผมก็จะเดินทางไปที่โคลัมเบียนะครับ ไปคุยต่อในเรื่องของ Bio Circular Green Economy กับทางภาคธุรกิจของโคลัมเบียนะครับ เพราะว่า Bio Circular Green Economy บี ซี จี เนี่ยเป็น agenda ที่สำคัญของไทยในขณะนี้นะครับ เราก็จะเป็นประธานเอเปกในปีหน้า นอกจากนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราสามารถไปต่อยอดกับ ภาครัฐภาคธุรกิจในลาตินอเมริกาได้นะครับ เพราะว่า โจทย์ที่ท้าทายของของทุกประเทศตอนนี้ก็คือว่าจะทำยังไงที่จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยนะครับ กลับมาบูมกลับมาเข้มแข็ง ก่อน เหมือนเช่นก่อนที่จะมีไวรัสนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่สถานทูตทุกที่นะครับกำลังดำเนินการอยู่ แล้วก็เวลาเดินทางไปที่ต่างๆ ก็เจอนักการทูตประเทศต่างๆบางบางประเทศก็เข้มแข็งมากนะฮะ เข้มแข็งเข้มแข็งมาก ผมก็พยายาม ให้กำลังใจโอ้อยู่เป็น นักการทูตระดับ world class ทีเดียวนะฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น บางประเทศก็นักการทูตก็อาจจะเข้าใหม่นี่ก็เป็นเป็นเรื่องปกตินะครับ ก็มีการ เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็อยากจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ